สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม โอ้โหครับ มาถึงนะครับ จุดเกิดเหตุครับผม หนักเอาเรื่อง พิกัดของความโหดนี้ครับที่บ้านโคกสว่างครับตำบลหนองม่วง อำเภอเออตาพระยา จังหวัดสระแก้วครับ โอเบโก้ เอส เค สองร้อยครับ นี่ผมตามมาจากช่องเสียตินครับ ตามมาจากโพสต์ของเสียบอย นะครับ เขากู้กันตั้งแต่ ก่อนก่อนมืด แต่ว่าตอนนี้มืดแล้วครับ หนักเอาเรื่องครับผม นี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ร่องรอยครับฝากระโปรงด้านข้างนี่ เละเลยครับ ดิน ดินทรายดูดนะครับทรายดูดทรายกะทิ อีกแล้วครับท่าน เห็นเขาบอกว่าจมสองคันนะครับ โอ้โหมืดแล้วมองไม่เห็นอยู่ข้างหลังนี่อีกคันหนึ่ง อ่าดับเครื่องแล้ว ตอนนี้จมสองคันอีกคันหนึ่งมาช่วยนะครับกำลังไปเอาไม้อยู่ สอบถามนี่คันนี้จมก่อน คันนี้จะเดินไปขุดตอยูคานะครับไปจมจมแล้วเอาอีกคันมาดึง คันนี้ขึ้นได้อีกคันจม คันนี้จะออก คันนี้จม นะครับสรุปแล้วคันนี้จมรอบที่สองครับ นี่คือสภาพด้านหลัง นะครับ นู่นครับอีกคันอยู่นู่นครับตรงไฟ ไฟฉายคนส่องอยู่ นี่ครับเสียติน พี่มาถึงตั้งแต่ตอนไหนพี่
มาถึง หก ไป สี่โมงกว่า
สี่โมงกว่า
ครับผม
รู้ข่าวปุ๊บจวดมาเลยบ่
ใช่
ถ่ายปุ๊บแล้วก็ลงเลย
ลงเลยครับ
แล้วผมก็ดูแล้วผมก็รีบบินมาเลย
นึกว่าเศรษฐีไม่มานะนึกว่านึกว่ามาตอนเช้า
เออผมกลัวมาไม่ทัน
วะ
กลัวพี่กลับก่อนไง
เนี่ยผมรอคนนี้ขึ้นผมก็จะกลับแล้ว
ไปกินข้าวก่อนวะ
ฮะ
ไปกินข้าวก่อน
อะไร
นี่ที่รถนี่
มากับใคร
มากับวุ้นเส้น ไปจอดอยู่ข้างรถพี่นี่เนี่ย
อยู่ไหน ใช่ไหม
ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยมาชมต่อ อ่ะผมสั้นๆครับ สวัสดีครับ